2 โล 4ได้ไหม
2 โล 4
อันนั้นมันแข็งไป
ได้ค่ะ
ไม่อยากให้มากแข็ง
นี่แม่ค้าเจาะเนื้อให้ดู พอดีใช่ไหมคะ ไหนดูเนื้อ นี่เนื้อสวยมาก
กรีดนะ
กำ ลังลี
ไม่ต้องกลัวเละ
พอดีกิน
ไม่แข็งไปนุ่มไป
ค่ะ
ไปก็เดี๋ยวจะ
พอดีกินนะคะ
ไป
อันนี้ลูกละ50นี่พันอะไรพี่
พวกกระดุมพวกพวงมณีจ้ะ
อ๋อ
เล็กๆทำ
กระดุมพวงมณี ลูกละ100ลูกละ50ลูกละ70 3ลูก200ก็มีนะคะ สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องจันก็อยู่ที่ ตลาดสี่มุมเมืองนะคะทุกคน ตลาดทุเรียนนะคะ อันนี้ก็คือคนกำลัง คึกครื้นในตอนเย็นเนาะทุกคน นี่จะเป็นช่วงเวลา ประมาณ5 โมงนะคะพี่น้อง วันนี้จะพามาดู ทุเรียนตลาด สี่มุมเมือง นี่เลยจ้า มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยเนาะ อันนี้คือหมอนทองสุก สุกหามแบบสุกเลยก็มีนะคะทุกคน มีหลาย ลูกใหญ่มาก ทุเรียน นี่ทุกคน อันนี้คือตลาดทุเรียนก็คือแบบ กว้างมากนะคะพี่น้อง กว้างมากใหญ่มาก จะพามาดูทุเรียนนะคะพี่น้อง นี่จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ หมอนทองจันทบุรีก็มี นี่เลย ตลาดใหญ่นะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบกลิ่นทุเรียนนี่ตีจมูกเลยตอนนี้ นี่พี่น้อง ทุเรียนเยอะมาก ดูร้านนี้ จะพาไปดูทุกซอยทุกมุมเลยนะคะทุกคน เราไปดูโซนนี้ก่อนเนาะ เลยนี่เลยนะคะ จะมีทุเรียนแล้วก็มีส้มโอ มีมะละกอ มีหลายๆอย่างเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นแบบ ขายส่งเลยนะทุกคน ขายส่งขายแบ่งก็มีเนาะ อันนี้คือแบบกว้างมากจ้า เปิดทุกวันนะคะ 24 ชั่วโมง ใครสนใจอยากจะมา ซื้อ ทุเรียนเยอะมากพี่น้อง ตลาดใหญ่อลังการเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปหาลูกเล็กๆนะคะ เพราะว่ากินไม่หมด หาไซส์แบบกำลังกิน แถวนี้ก็จะมีแบบ ขายแบ่งก็มีนะคะ ใครที่อยากจะมาเดิน ซื้อกินเนาะ เขาก็จะมีแบ่ง หมอนทอง 140 150
หมอนพี่หมอนเหลือง
ทีนะ
จะหาแบบลูกเล็กๆ
ไอ้ที่นะเป็นชะนี
อันทีอันเนี้ยกระจิบจ้ะ กระจิบหมอนเหลือลูกเดียวพี่
โลละ80
มันก็แซ่บเหมือนกันนั่นแหละ แค่มันไม่นวลเยอะ
ช่วงค่ำๆก็จะมีกำลังลงก็มีนะคะทุกคน กำลังลงใหม่ๆ ลงใหม่ๆจากสวนเลย อยากกินหมอนทอง หมอนทองอร่อย มัด กระดุม ลูกละ100มันจะอร่อยไหม เนี่ยค่ะทุกคน
พร้อมทานค่ะ
อันนี้สุกยังคะ
สุกพร้อมทานค่ะเนื้อกำลังทานไม่แข็งไปไม่นุ่มไป
สุกพร้อมทาน มีลูกสัก2 โลไหมพี่
2 โลน่าจะหายากอยู่น่าจะ2 โลกว่าพี่จะเช็คน้ำหนักอย่างลูกนี้สมมตินะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าทุเรียนสุกของเรา
หายากไหม ค่ะ
อันนี้ 3 โล
อันนี้ 3 โล
360พี่ดูลูกนี้ให้
หนูอยากได้ประมาณ2 โลนิดๆน่ะ <laughs> ไม่อยากได้ลูกใหญ่
โลแปด
โล8เอาอันนั้นก็ได้พี่
ทานเนื้อไหนถามก่อน
ก็คือไม่สุกเกินอ่ะ พอดีอ่ะ พี่ว่าแบบไหนกำ
มันแข็งไป
ลังอร่อยอะ โลละ120หมอนทองจันทบุรี
2 โล 4ได้ไหม
2 โล 4
อันนี้มันแข็งไป
ได้ค่ะ
ไม่อยากให้มากแข็ง
นี่แม่ค้าเจาะเนื้อให้ดู พอดีใช่ไหมคะ ไหนดูเนื้อ นี่เนื้อสวยมาก
กรีบอะนะ
กำ ลังรี
ไม่ต้องกลัวเละ
พอดีกิน
ไม่แข็งไปไม่นุ่มไป
ค่ะ
แข็งไปก็เดี๋ยวจะ
พอดีกินนะคะ
ไป
อันนี้ลูกละ50นี่พันอะไรพี่
พวกกระดุมพวกพวงมณีจ้ะ
อ๋อ
เล็กๆทำ
กระดุมพวงมณี ลูกละ100ลูกละ50ลูกละ70 3ลูก200ก็มีนะคะ เปิด24ชั่วโมงเหรอคะ
ใช่จ้ะ
เปิด24ชั่วโมงนะคะ ร้านทุเรียน นี่เลยนะคะ บรรยากาศคือแบบคนมาเรื่อยๆนะทุกคน ทุเรียนเยอะมาก 2 โล 2 โล 4
ไปดึงน้องไปดึงนะ ดึงอันนี้ออกไปเลยนะแล้วก็แหวกแล้วก็แหวกนะตรงกลาง
ค่ะ
เนี่ย หาช่องแบบ
พี่กี่ฟูอ่ะพี่
สาม
3ฟู
น่าจะสามไม่รู้ <laughs> แต่มันเนื้อมันใหญ่ตามภูมัน
<laughs> ทรงไม่สวยไม่เป็นไร ขอแค่เนื้อดี <chuckles>
แต่พี่จะบอกนะ ทุเรียนอ่ะใช่อย่างที่น้องบอกอย่าไปเอาลูกสวยมาก
ค่ะ ขอแค่เนื้อดีก็พอ
คนละเหมือนมันได้อย่างเสียอย่างสวยมันจะเนื้อไม่ค่อยดีจริงๆถ้ายิ่งส่งมะละกอนะเนื้อสวยไอ้ยาวๆอะนะ
อืม
ที่เขาไม่ค่อยชอบกันอะเนื้อมันจะสวย มันจะเหลืองมาก
แต่ว่ามันไม่อร่อยเนาะ
มันจะเหลือง ลูกสวยมากคือมันสวยแต่ลูกไงเอาไว้โชว์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ราคาต่อกิโลก็แพงกว่าด้วย
ค่ะ
พี่ขายก็แบบราคาขายส่งเลย พิเศษ ตักไปเลย รำคาญ
นี้แม่ค้าก็กำลัง ปอกให้อยู่นะทุกคน
นี่นะ นี่
นี่เนื้อสวยค่ะ
ไปแหวกนะ ดึงออกมางี้แล้วก็แหวก
ค่ะ
นี่ติดให้เล็กๆกว่านี้ค่ะ ลูกนี้ปอกยาก
ทรงมันเบี้ยวๆมันก็เลยปอกยาก
ใช่ แต่ทรงเบี้ยวนะมันจะสวย
<chuckles>
จริง ไปถึงก็ดึงเลย
ค่ะ เท่าไหร่คะ
288
288
288ทอน212หรือทอน212
เรียบร้อยแล้วเราไปแกะถึงบ้านแล้วพอไปแกะ ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วพี่น้อง1ลูก2โล2โล4แล้วไปแกะข้างในมันดูนะคะทุกคน เรียนเยอะมาก มีทุกไซส์นะคะพี่น้อง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มี น้องจันก็เพิ่งจะหายป่วยนะคะทุกคนก็เติม ของหวานอีกแล้ว เติมของหวานนะเพิ่งจะหายป่วยพี่น้อง แต่อดใจไม่ไหว กลิ่นมันยั่วใจเหลือเกิน โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน